อ่านะครับเอ้ยว่า นี่เรามาดูตลาดน้ำกันนะครับ โอ้โห เนี่ยตลาดน้ำโอ้โห ดูกันนะครับนี่ฮะโอ้โหเดินไปเดินไป นะครับ เราจะมาดูรถไฟกันนะครับ เดินไปครับเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา อ่าเดินไปเดินมาถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้นะครับ เฮ้ยปิดโทรศัพท์ครับใครโทรมา โทรศัพท์ใครฮัลโหลปิดค่ะเนี่ยเรามาดูกันนะครับโอ้โหรถไฟมาแล้วฮะ ดูรถไฟนะครับ อ่าเดินเดิน อ่าเดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปเอาเดินกลับไปเดินกลับไปนะฮะ อ่าเดินกลับไปเลยเดินกลับไปเดินกลับไป อ่าเดี๋ยวเราจะดูตลาดรถไฟนะครับ มานะฮะ มาแล้วครับ ตลาดรถไฟนะฮะนี่รถไฟครับ อ่ารถไฟมาแล้ว เนี่ย โอ้รถไฟรถไฟ เย้ เย้ ตลาดรถไฟจ้าเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา อ่าดูครับเออ ตลาดรถไฟครับโอ้ดูครับเอ้ย เดินไปเดินมาเดินไปถ่ายรูปเลยได้ถ่ายวีดีโอได้ เออ อ่า เดินไปเดินมาจ้าเดินไปเดินมา <laughs> เออ สถานีรถไฟนะครับโอเค